รูปแบบประพจน์ที่สมมูลกันนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นรูปแบบประพจน์ที่สมมูลกันที่เขาบอกไว้เลยว่า มันสมมูลกันโดยที่เราไม่ต้องไปสร้างตาราง ไม่ต้องไปพิสูจน์อะไร นะครับ อย่างเช่น กฎข้อที่หนึ่งก็คือกฎการสลับที่ P และ Q เนี่ยสมมูลกับ Q และ P P หรือ Q สมมูลกับ P เอ่อ Q หรือ P P ก็ต่อเมื่อ Q สมมูลกับ Q ก็ต่อเมื่อ P อันนี้เป็นกฎการสลับที่ หรือกฎการเปลี่ยนหมู่ นะครับ ก็คือเปลี่ยนกลุ่มนั่นเอง จะใช้ได้ กับ ตัวเชื่อมหรือและกับตัวเชื่อมหรือเท่านั้นนะครับ ต่อไปกฎการแจกแจงก็แค่กระจายเข้าไปนะครับ กระจายเข้าไป กลายเป็น P หรือ Q และ P หรือ R นะครับ หรืออาจจะเป็น P และ Q กระจายเข้าไปนะครับ เป็น P และ Q หรือ P และ R ซึ่งสองอันนี้มันสมมูลกันโดยที่เราไม่ต้องไปสร้างตารางนะครับ ถ้าเราจำได้ก็ จะดีมากนะครับ หรือกฎเดอมอร์แกนก็คือนิเสธ P และ Q สมมูลกับ พอเราเอานิเสธเข้าไป กลายเป็นนิเสธ P เครื่องหมายจากและกลายเป็นหรือนะครับ นิเสธ Q นิเสธ P หรือ Q พอเอานิเสธเข้าไปเครื่องหมายหรือกลายเป็นและ นะครับอ่าตัวนี้ กฎการนิเสธสองชั้นก็นิเสธนิเสธ P ก็กลายเป็น P นิเสธตัดนิเสธ อันนี้ก็สมมูลกัน กฎการสมมูลก็คือ P ก็ต่อเมื่อ Q สมมูลกับ P แล้ว Q และ Q แล้ว P ก็คือมันจะเหมือนแยกลูกศรออกเป็นสองอัน ก็คือ P ชี้ไปหา Q แล้วก็ Q ชี้กลับมาหา P นะครับ กลายเป็นตัวนี้ออกมา ข้อเจ็ดกฎการมีเงื่อนไข นิเสธ P แล้ว Q สมมูลกับ P หรือ Q อันนี้อาจต้องจำหน่อย P แล้ว Q สมมูลกับนิเสธ P หรือ Q อ่าตรงนี้ อาจจะต้องจำหน่อย นะครับ กฎการแย้งสลับที่ P ถ้า P แล้ว Q สมมูลกับถ้านิเสธ Q แล้ว นิเสธ P นะครับ พอเราใส่นิเสธเข้าไป Q จะมาอยู่หน้า P จะไปอยู่หลัง อันนี้เป็นกฎการสมมูลแปดข้อนะครับ ซึ่งถ้าเราจำได้ก็จะทำให้เราไม่ต้องไปทำตารางแจกแจง ออกมานะครับ ยกตัวอย่างการนำกฎไปใช้ ให้พิจารณาว่ารูปแบบของประพจน์ นิเสธ P ตัวอย่างที่เจ็ด ให้พิจารณาว่ารูปแบบของประพจน์นิเสธของนิเสธ P หรือ Q กับ P และนิเสธ Q สมมูลกันหรือไม่ นะครับ อันนี้เราก็มาพิจารณาจาก นิเสธของนิเสธ P หรือ Q เรานำนิเสธกระจายเข้าไป นะครับ เหมือนกฎข้อไหน เหมือนกฎข้อนี้ อันนี้เชื่อมด้วยอะไร เชื่อมด้วยหรือใช่ไหม ก็จะเหมือนกฎข้อที่สี่เนี่ย นะครับ ก็คือเอานิเสธกระจายเข้าไป เครื่องหมายหรือกลายเป็นและเห็นไหมครับอ่าเราใช้หลักการนี้นะ เอานิเสธกระจายเข้าไป ถึงแม้ตัวนี้จะมีนิเสธอยู่แล้วก็ตาม ก็กลายเป็นนิเสธนิเสธ p อ่าเพราะมันมีนิเสธอยู่แล้วไง เรานิเสธเข้าไปนิเสธนิเสธ p จากหรือกลายเป็นและ แล้วก็นิเสธ q นะครับ ก็คือกระจายนิเสธเข้าไปหา q ด้วย จากนั้น นิเสธของนิเสธ p ก็กลายเป็น p และนิเสธ q เห็นไหม สุดท้ายผลลัพธ์ออกมาเป็นตัวนี้ แปลว่า รูปแบบประพจน์นี้สามารถใช้กฎแล้วออกมาเป็นรูปแบบประพจน์อีกตัวหนึ่งได้ นั่นก็แปลว่ารูปแบบประพจน์นี้สมมูลกับรูปแบบประพจน์นี้ โอเคไหมครับ ก็คือถ้าเราแปลงรูปแบบประพจน์ที่กำหนดมาเป็นอีกรูปแบบประพจน์หนึ่งได้ โดยใช้กฎทั้ง แปด ข้อ ก็หมายความว่ารูปแบบสองประพจน์นี้ สมมูลกัน โอเคไหม ลองทำดูที่ สิบ ให้พิจารณาว่ารูปแบบประพจน์นี้กับรูปแบบประพจน์นี้สมมูลกันหรือไม่ อ่ะ ลองมาดู เริ่มต้นนะครับ ครูให้รูปแบบประพจน์ข้างหน้ามาก่อนนะครับ จากนั้นจะสังเกตว่ามันคล้ายๆกับกฎข้อเมื่อกี้เลยใช่ไหม มันสามารถกระจายนิเสธเข้าไปได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะสมมูลกับนิเสธนิเสธ p จากและกลายเป็นหรือนิเสธนิเสธ q นะครับ เพราะว่ามันมีนิเสธอยู่แล้วพอกับนิเสธเข้ามาก็กลายเป็นนิเสธซ้อนกัน นิเสธเจอนิเสธหายเหลือ p หรือนิเสธเจอนิเสธก็กลายเป็น q โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นจบแล้วเหมือนกันแล้วเห็นไหมเหมือนกับโจทย์ตัวนี้เลย ดังนั้นถ้าแปลงจากตรงนี้มาเป็นตัวนี้ได้ แปลว่าสมมูลกันอตอบเลย ดังนั้น นิเสธนิเสธ p และนิเสธ q สมมูลกับ p หรือ q อ่าตอบเลย ให้พวกเราทำลองทำดูที่ สิบเอ็ด นะครับ ลองดูซิว่าจะแปลงจากตัวนี้มาเป็นตัวนี้ได้หรือไม่ ถ้าทำได้แปลว่ามันสมมูลกันอลองใช้ความพยายามดูนะครับ